ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีระยะทางจากโรงเรียนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง ระยะทาง หกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร มีพื้นที่เขตบริการ ได้แก่ บ้านกุดน้ำใส บ้านน้ำอ้อม บ้านหนองมะเขือ และบ้านเหล่าคา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง คน ระดับชั้นอนุบาล สามสิบสี่ คน ระดับชั้นประถมศึกษา ห้าสิบหก คน และระดับชั้นมัธยมศึกษา ยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมชายทองดวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส จะพัฒนาประชากรวัยเรียนอย่างทั่วถึง พัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้ดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ภายใต้วัฒนธรรมไทย โดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถใช้สื่อเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาตนเองและสังคม สู่ความเป็นเลิศในด้านการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ การคิดวิเคราะห์ และการลงมือปฏิบัติ ดังปรัชญาของโรงเรียน กยิราเก กยิราเถนัง กุดน้ำใสทำอะไรทำจริง สีประจำโรงเรียน คือสีฟ้าและสีชมพู ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อรับการประเมิน ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ได้ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ไว้ในมาตรฐานการศึกษา และสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐานการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยมของโรงเรียน มีการกำหนดและทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โดยมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ยังมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นข้อมูลฐาน Baseline Data โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้นภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จตามที่กำหนด และมีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพทางการศึกษา โดยกำหนดรูปแบบการบริหารแบบกุดน้ำใสโมเดล มาใช้ในการขับเคลื่อน และมีการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากร รวมถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับการจัดการศึกษา ผ่านกระบวนการชุมชนทางการเรียนรู้ พี แอล ซี เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีปฏิทินปฏิบัติงานที่ชัดเจน ในการติดตามตรวจสอบประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่กระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ผ่านเพจ Facebook เว็บไซต์ของโรงเรียน ช่อง YouTube อยู่อย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดระบบการประเมินคุณภาพภายใน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน วางแผนการประเมินร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการใช้เครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผล เช่น ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ใช้ Google Form ในการตรวจสอบ สอบถามความคิดเห็นและสัมภาษณ์ตามสภาพจริง หลังจากการดำเนินการประเมินผล สถานศึกษาจะจัดทำรายงานประเมินผลตนเอง เพื่อเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้เกี่ยวข้องทราบ และมีการนำผลการประเมินไปเป็นข้อมูลในการปรับปรุง พัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ทุกระดับของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา คงสภาพในระดับคุณภาพดีเลิศขึ้นไป ซึ่งมีนวัตกรรมในการขับเคลื่อนคือ การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยเครื่องมือ พี พี ที และการพัฒนานักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านกุดน้ำใส โดยใช้การกีฬาและการออกกำลังกาย ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับทอง ระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุ้มครองเด็ก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ติดต่อกัน ห้า ปี และมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เป็นทีมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เทคโนโลยี ซึ่งได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเขตพื้นที่ และโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับกรมอนามัย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ที่มีพัฒนาการสูงขึ้นมากกว่าร้อยละสาม และสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ด้านครูผู้สอนและผู้เรียนได้รับรางวัลระดับชาติ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ จำนวน สาม กิจกรรม คือ ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ สอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับเหรียญเงินกิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา หลักสูตรการจัดการศึกษา สามารถขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา มีการพัฒนาที่เป็นระบบ มีความต่อเนื่อง เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบกุดน้ำใสโมเดล และกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี มีการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่ผลการดำเนินงาน ผ่านช่องระบบ อี ซา ช่องทาง เฟซบุ๊ก โรงเรียน เว็บไซต์ อี มิส และจัดระบบข้อมูลสารสนเทศด้วย Google Drive ผลลัพธ์จากการดำเนินงานจึงมีความสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาทั้งสามมาตรฐาน ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังจะเห็นได้จากผลงาน รางวัลต่างๆ รวมถึงการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่สะท้อนถึงคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ขอขอบคุณค่ะ